ขอให้สวย ขอให้สวยครับ จะได้ซื้อกลับมาขายท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่อาคาร WHA บางนาทาวเวอร์ มาตามซื้อคันนี้แหละครับ BMW 520dm Sport แล้วก็เป็นรุ่น LCI ด้วยครับ ดูไฟหน้าครับ Daytime Running เท่ๆ กระจังหน้าสีดำ มีบานเกล็ดเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ล้อแม็กลมควันสีเทา ไฟท้ายลายเท่ๆ ตัดด้วยคิ้วสีดำ รถยนต์สีน้ำเงิน สวยไม่ซ้ำใครแน่นอน รถยนต์คันนี้ออกจากโชว์รูมเมื่อเดือนเมษายนปี 2024 รถเพิ่งผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง ใหม่กว่าคันนี้ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับ แล้วมาดูภายในครับ เบาะหนังสีดำ ไมเลจที่ใช้ไปเพียงแค่ 22,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง BSI 100,000 กิโล หรือ 5 ปี warranty ศูนย์เนี่ยจะไปสิ้นสุด BSI นะครับ สิ้นสุดที่เดือนเมษายนปี 2029 เหลือตั้ง 3 ปีกว่า ใช้งานไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าซ่อม ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าอะไรเลย BM คันนี้สิครับ อย่างเงี้ยน่าใช้ 520d M Sport ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ จับตาดูคันนี้ได้เลย